ฉันคือกองกัอาเดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูผู้เจ้าไปผิดทางหรือเปล่าห้องหนังสือไปทางนั้นนี่ยไม่ผิดทาไม่ผิดไม่ผิดทางนี่เท็จเราไม่ได้จะไปห้องหนังสือเราพบตัวนักฆ่าห้องเต้ฮะไปดูแลไทยเฮาใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรากำลังไปที่ตำหนักชื่นิงกันใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วถูกต้ายถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วทุกครั้งที่ข้าเข้าเฝ้าไทยเฮาเนี่ยท่านมักจะให้รางวัลข้าตลอดเลย ทั้งนั้นข่าโชคดีสุดๆไทยเฮารับสั่งว่าข้าสามารถจับเอาป้ายได้มีความดีความชอบจึงพเพื่อจะทานรางวัลให้5,200กับเงินอีก22,000พห้าพันสอร้อยช่างนะมันเยอะมากเลยนะแต่ว่ะน่าเสียดายข,ข้ามีความสามารถเพียงน้อยนิดไม่มีปัญญานากลับมาได้หมดไทยเฮาบอกว่าค่อยๆขนไปก็ได้แล้วไทยเฮายังถามข้าอีกว่าเสี่ยกุ้ยจืองเงินเยอะขนาดนี้จะจะใช้หมดเหรอข้าก็เลยตอบไทยเฮากลับไปว่าเสี่ยกุ้ยจืดน่ะใช้เงินตามปกติพยาค่ะแต่ชอบแบ่งให้กับเพื่อนๆใช้ด้วยที่สุดเลย ถ้ามีเงินอยู่ในมือแล้วก็ข้ามักจะพูดคุยแล้วก็แบ่งเงินร่วมใช้กับพี่น้องของข้าทุกคนจะได้มีเงินใช้เหมือนกันใช่ไหมเจได้่างนั้นเงินรางวัลต้องเยอะมาก้นะถ้นเงินรางวัลมีมากขนาดนั้นแสดงว่าจะไม่เชื่อข้ากันสิอะไร้อะไรอะไรว่าอะไรโอ้ยต่อนั้นด้วยเหรอโอยสอดไม่ลึกลับตัวตัวนั้นเงินเหรอเนี่ยตัวเงินสองร้อยยี่สิบสองตำลึงแล้วนี่ห้าร้อยยี่สิบตำลึงโอ้โหแล้วนี่เท่าไหร่อ่ะ นี่ตัวเงิน1,200ตำลึงเห็นหรือ,อยังโอ้ยขาเคย<น>เห็นเงินเยอะอย่างนี้มาข้หน่ข้าดูหน่อย,ออยจริงวห้องเต้กับไทยเขานะ่<ไ><ๆ>นะให้เหงาินลาะวันข้ามากมายเลยล่ะขา้ามีมากจนใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด้าแบ,บ่งข้าใช้บ้งนี่อ,อวันนี้ข้ามีโอกาสได้พบกับพวกเจ้าสี่พี่น้องถ้าอย่างนั้นพวกเจ้ามาลองเสี่ยงโชคดูบ้างดูซิว่าใครจะจับได้เงินหนึ่งพันสอเดี๋ยตำลึงไปนท่านจะให้ตัวเงินนั้นแกพวกเราสี่คนจริงเหรอเนี่ยฮะใช่เหรอจ้ิงเหรอ พี่น้องของข้าได้เง like ินรางวัลมากกว่าแ0 0 0ันตำลึงมามาสุ่มจับด้วยกันมามาดูสิว่าเรจะจับได้เอาเลยอันนี้ของข้าของข้าของข้าอันนี้ของข้า่นีทหารนี้มีสี่ขันคีทีสมรู้ร่วมคิดกับนั่ข่านะก็เจ้าเลยไปจับตัวมาทำไมอย่างนั้นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะมานจับหมมาแล้วเร็วมาจับมาจับเร็ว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 เร เอาพวกมันไปได้แล้วร down, right? ีบเดินเร็วเข้าไปไปไปเลยไปเลยไปแลยไปเลยไปแลยไปพี่ชายจางคอยจุดให้เขาคุยกับข้าหน่อยสิ กุกงกองนี่กำลังทำอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไรฮะข้ายังไม่ได้ถามคำถามเจ้าเลยกู้งกองเดียวกุกองพูดมาตัวเงินพวกนี้เจ้าไปได้มาจากไหนกุ้งกองนี่นี่ไม่ใช่ที่พูดซื่อถือไว้ให้เจ้าพูดออกมาให้เจ้าพูดทำไมเจ้าไม่พูดทำไมไม่พูดฮะตัวเงินพวกนี้เจ้าได้มาจากไหนบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ตัวเงินนั้นมากมายบอกให้เจ้าพูดออกมาพูดออกมาเดี๋ยวนี้ ตอนที่เขาเดินมาที่นี่คืาแอบได้ยินพวกเจ้ากระซิบพึมพำกันว่าตัวเงินพวกนี้เขาให้พวกเจ้ามาคำพูดพวกนั้นมันหมายความว่ายังไงบอกมาฮะไม่ใช่เจ้าอย่างนั้นเหรอทำไมเจ้าเป็นพวกเขาเลยไงคบอกข้ามานะ และข้าพู้นั้นเป็นฝ่ายไหนสำนักอะไรเป็นคนของใครและใครเป็นคนบอกให้เจ้าเข้ามาแฝงตัวอยู่ในพระราชวังพูดโอ้ยดี่นี่นีเข้าใจผิดกันยัแล้วก็กองกองข้าข้าแค่ก็แค่ก็แค่ใท่เห่าให้ข้าให้ข้าให้บอกให้เจ้าพูดเรื่องเหลวไหลอย่างนี้ให้บอกให้เจ้าพูดเจ้าจะยอมรับหรือไม่ข้าก็ต้องฆ่าเจ้าอยู่แล้วนี่นะพูดจาเหลวไหลดีนะพี่ชายจังสกัดจุดมัน ตอนนี้ผู้เจ้าเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันแล้วใช่ไหมใช่เลยทั้งหมดจับวบบอลไปเอาไปขังรอรับโทษแล้วขับไปจ่ายไปไปไปไอพวกนี้ไปไปเดี๋ยวเขาไปขัง้บไดโกงๆแต่ว่าเขาเพิ่งจะพูดว่าไทยเฮาให้ลั่นไปละเรื่องนี้อย่าได้พูดออกไปนะรอให้ขับปรึกษาห้องเต้แล้วค่อยว่ากันอีกที